โอเคครับแล้วก็มาอยู่โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมภูมินะซึ่งวันนี้พาทุกคนมาเล่นใน map ใน map ของอ่า rest ที่แปลว่าอะไรจำชื่อไม่ได้อ่า My Restaurant ไอ้ทุกคนก็เป็นร้านอาหารเปลือยในสอบภัตตาคารแหละ คือทุกคนมันก็เป็นเกมใหม่ล่าสัตว์นั่นเองทุกคนก็เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อไม่นานมานี้เองโอเค นี่ต้อนรับสู่ restaurant นี่เป็นร้านอาหารพวกเราอันนี้ผมแปลมั่วนะโอเคทุกคนแล้วคุณสามารถที่จะเปิดและอ่าแต่แต่งร้านได้อย่างตามอัธยาศัยเลยใช่ไหม อันนี้ผมแปลเองนะตรงตัวเลยผมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อ่านอะไรนะ อันนี้อะไรเอ่ย พาทุกคนมาดูที่ว่าแถวนี้มันมีอะไร หรือจะเปิดร้านได้อันนี้ก็โอเคเออเอออะไรวะเนี่ย please เอ่อ please computer โอเคกดคำว่า open ใช่ไหมกด open ปุ๊บ จะมีเข้ามา เราจะต้องบริการใช่ไหมเนี่ย นี่ปะครับอ่ะ คล้ายๆกับอาโอมากาเสะคนที่ต้องแบบว่าต้องมีเชฟที่คอย ทำอาหารให้ฝั่งนี้ถ้าต้องการเมนูอะไรเป็นเมนูของ มันคืออะไรวะ โอเคก็ทำไป ไข่ดาว หรือแฮมเบอร์กแฮมเบอร์กปะ ทุกคนเรามาลองดูกับลูกค้าคนแรกของเราดีกว่าว่าเขาเป็นเขาจะให้ทำเราให้เราทำอะไร โอเคครับอันนี้ก็เป็นคล้ายๆเอ๊ะแฮมเบอร์กปะ อันนี้คือร้านเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมเป็นร้านที่มีชื่อว่า Big Shop เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นี่ใครวะเนี่ย เป็นร้าน Big Shop แล้วนี่ก็ข้างในก็จะมีเป็นส่วนของตกเครื่องตกแต่งและเครื่องครัวต่างๆอันนี้ก็เป็น luxury ก็คือของที่แบบดูพรีเมียมหน่อยทุกคน ก็อ่าวันนี้ก็อันนี้ก็มาฟังผมรีวิวทุกคนเนื่องจากมันยังไม่มีใครทำเลยมั้งคนไทยเนี่ย น่าใช่ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นเครื่องครัวต่างๆที่เอ่อที่ล้างจานเตาอบเตาแก๊ส สีมั้งสีพื้นแล้วก็อะไรต่างๆมากมาย โอเค ยังไงต่อโอเคกด E รับเงินได้แล้ว แล้วก็จานไปล้างอือหืออย่างนี้ด้วย ถือว่าทำแอนิเมชันได้สมจริงแล้วก็สมกับการรอคอยมากเลยทุกคน โอ้โหเชฟเชฟมาทำงานตามที่ผมสั่งเดี๋ยวนี้นะต้องต้องแรกต้องสั่งเด็กเสิร์ฟมาใช่ไหมเนี่ยโอ้โห แล้วของตรูเนี่ย นะโอเครับออเดอร์มาแล้วก็เชฟต้องคนทำใช่ไหมเดี๋ยวผมเสิร์ฟเองก็ได้โอเค ให้เชฟรับออเดอร์มา เนี่ยผมต้องช่วยเขาทำใช่ไหมเนี่ยนะเหลือเก้าอี้ใช่ไหมผมไปรับออเดอร์เดี๋ยวผมไปรับลูกค้าเลยนะทุกคน โอเคครับมานั่งได้เลยครับเดี๋ยวผมจะรับออเดอร์ทุกคนเองเป็นภารกิจเป็นทุกคนน่าจะเป็นภารกิจ ยังไงต่อ โอเคใครต้องการครับพี่ สวัสดีพี่ งานของคุณไม่ได้แล้ว โอเคมาหนึ่งที่ โอเครับไปครับโอเคครับดีครับของคุณ รับไปรับไป ผมผมก็ว่ามันดูมันเล่นเพลินดีนะทุกคนก็สนุกเหมือนกัน เหมือนกับอ่า Restaurant Tycoon เลย โอเคทุกคนก็ระหว่างระหว่างรอที่อ่าระหว่างรอลูกค้าจ่ายเงินก็เรามาดูดีกว่าว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างก็เป็นอ่า อ่าเป็นในส่วนของอาหารที่จะปลดล็อกต่างๆ ก็จะมีอ่าเป็นแซนด์วิชมีอ่าเบอร์เกอร์พิซซ่าทาโก้แล้วก็อ่าคล้ายกับมันคืออะไรอ่ะ และข้างล่างนี้ก็เป็นครัวซองนะทุกคนเลื่อนไประดับยี่สุดก็คือประมาณ lobster เอง โอเคครับผมก็มารับเงินเดี๋ยวนะ ละอัตโนมัติเลยเหรอโอเคโอเครับไป เดี๋ยวนะมันต้องมีคนรับออเดอร์โอเคมารับออเดอร์ไปซะ โอเค โอเคโอเค เดี๋ยวนะใส่ข้างหน้าได้เลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับตอนนี้ผมยังไม่พร้อมครับใจเย็นครับผมยังไม่พร้อมเปิดร้านใจเย็น เอาละรับออเดอร์สัก มามากันเรื่อยๆเลยว่ะ โอเคครับเราไปที่บ้านพร้อมสำหรับคุณครับนี่ครับออเดอร์ของคุณ โอเคครับในส่วนของแซนด์วิชได้แล้วใครเอาแซนด์วิชเอ่ย เดี๋ยวนะ ผมจะต้องมาปรุงเพิ่มอีกใช่ไหมเนี่ยโอเค แซนด์วิชเดี๋ยวต้องรออีกประมาณ อ่าแปดวิห้าวิ เดี๋ยวสิพี่รับไป เดี๋ยวรับไปครับ อีกโต๊ะอยู่ฝั่งนู้นจะต้องไปรับออเดอร์ใช่ไหมเนี่ย โอเคนะครับรับออเดอร์มา เหนื่อยเหมือนกันแน่ๆเรา อ่าต้องเอาไปทำกับเตาใช่ไหมเนี่ยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะจ้างในส่วนของเด็กเสิร์ฟมาแล้วกันนะเพื่อจะได้แบบว่าผมไม่ต้องเดินไปเดินมา เด็กเสิร์ฟจะทำเอง อ่าจ้างเดวิดมาคนหนึ่งเดวิดเป็นใครเอ่ยในเดวิดของพวกเราโอเคเป็นไงเดวิด จะเก็บเงินให้เราด้วยหรือเปล่าโอเคเด็กเสิร์ฟน่าจะเก็บเงินให้เราด้วยแหละ โอเคทุกคนก็ easy เลย นี่เราแค่ยืน เอ เอฟ เค ได้ปะ หรือจะมีเวลาพักของพวกเขาอยู่ ขออนุญาตมาดูในส่วนของ Big Shop ก่อนดีกว่าว่า Big Shop นี้มีอะไรนี่นะ ผมมาดูโลโก้ร้านเอาดี ทุกคนก็จะเป็น Big Shop นี่ก็เป็นเตาขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดสีทองสำหรับคนรวยระดับ อ่า สำหรับร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์ และนี่ก็ อะไรเอ่ย มีอะไรเพิ่มไหมก็เป็นเชิงเทียนต่างๆ
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็ส
เชิงเทียนตัวเชิงเทียน นี่ก็เป็นต้นไม้ตกแต่งมากมายเออเป็นต้นไม้ตกแต่งยันดอกกุหลาบยันอ่าดอกยันต้นไม้ เงินต้นไม้ทองโอเคก็ยังเหมือนเดิมกันใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะวางแผนว่าผมจะซื้อเตาสัก สักสองสามเตาสักเตาวันเดียวแล้วผมก็จะไปช็อปดู โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอเช็คราคาเตาที่ถูกที่สุดก่อนนะทุกคนโอเคทุกคนเตาที่ถูกเตาที่ถูกสุดก็คือเตาสีเขียวกับเตาสีขาวนี้ซึ่งมันก็เป็นเตาระดับ basic ซึ่งร้านผมก็มีแล้วแต่ยังไงอ่ะผมผมอยากได้เพิ่มอ่ะตัวนี้ราคาพันสี่สี่พันสองใช่ไหม ตัวที่ผมอยากได้นั่นเป็นตัวเนี้ยตัวมันใหญ่ทีประมาณสองหมื่นกว่า ถ้าผมเติมมันมันต้องไปเท่าไหร่เอ่ย สองหมื่นก็ต้องประมาณต้องเติมประมาณนี้ สองร้อยสองรอบไม่สองร้อยกับเติมอีกสี่ร้อยสี่ร้อยเงิน แต่วันนี้ขอตั้งเป้าเป็นอ่า metal stove ดีกว่า เป็นเตาแก๊สธรรมดาธรรมดา โอเคทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปพัฒนาซื้อเตาแก๊สระดับสีดำก็คือ metal stove ก็เรามาซื้อเก้าอี้เพิ่มดีกว่าเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้ร้านเรา อ่าประมาณสามตัวครับขอบคุณครับเราจะโอเคครับ ก็ตั้งแต่ละมุมนะก็ให้ครบ ขาดอีกตัวเดียวโอ้โหขออีกสักตัวหนึ่งจะได้ครบครบ โอเคมา ผมจะใช้ข้างหน้านี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดแหละ โอเคลงไป โอเคละขาดที่นั่งอีกแค่ที่นั่งเดียว โอเคครับผมจะรับออเดอร์คุณเองไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเดวิดนายไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย นี่ครับมารับออเดอร์รับออเดอร์รับออเดอร์เดี๋ยวด้วยผมเราแย่งงานนายเว้ยเดวิดนายจะไม่มีทางทำได้เว้ยเราจะเป็น อ่าเด็กเสิร์ฟคนที่สองของนายเอง เออยังไงฮะอร่อยไหมครับพี่ อาหารฝีมือเชฟผมเอง โอเคทุกคนเดี๋ยวน่าจะอีกคงประมาณอีกสักระยะหนึ่งถึงน่าจะประมาณน่าจะได้มั้งทุกคนเดี๋ยวผมก็ขอลองก่อนว่าจะได้หรือเปล่า แต่ถ้าจะปลดล็อกนี่ทำไมผมจะต้องซื้อนี้เนี่ย Robux เลยเหรอ โอ้ นี่เขาจะหากินหากินกับเรามากเลยแหละ ว่าผมก็มีแค่ห้าสิบสาม Robux นะทุกคนก็คือว่าจนมากๆเลย อันนี้ปุ่มอะไรเอ่ย teleport to your restaurant อ้าว teleport ไอ้ที่เขาบอกว่า flow ประมาณนี้ก็ประมาณว่าให้ teleport กันมาตรงนี้นี่เองอ๋ออย่างนี้นี่เอง เออครับมาแย่งงานเดวิดไปโอเคโอเคโอเค ทุกคนก็ขออนุญาตฟื้นฟูกิจการตัวเองก่อนโอเคครับก็เออหลังจากที่รอเป็นเวลานานมากๆเลย ดูอะไรว่าดูอ่าในส่วนของ My Hero Academia จบไปตอนหนึ่งประมาณนั้น <laughs> แล้วขออนุญาตซื้อเตาแก๊สอันนี้นะครับในราคาพันสี่ คนขายอยู่ไหนครับสวัสดีครับคนขาย อ่าเซลล์ขายนะครับนี่ราคาพันสี่ไม่มีจ่ายค่าไม่มีจ่ายค่าทำนงธรรมเนียมมาครับผมครับ จนเลยโตเจ็ดสิบแปดบาทโอเคเรากลับมาที่อ่า restaurant ของเราดีกว่าภัตตาคารของเรา โอเคครับก็ อ่ะวางลงไป โอ้โหเครื่องอย่างเท่ วางคู่กับเครื่องเขียวนี่เข้ากันเลยเนี่ย เอ๊ะคนร้อยสี่สิบสี่บาทเราสามารถเพิ่มเก้าอี้ได้ใช่ไหมขออนุญาตเพิ่มเก้าอี้ทุกคน ขอสักสองตัว อ่าโอเคเก้าอี้ราคาแค่ห้าสิบบาทโอเคมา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  ไปเพิ่มอ่าโต๊ะหนึ่งเป็นอ่าเอาเพิ่มเอาเพิ่มโต๊ะดีกว่าเพิ่มโต๊ะเพิ่มโต๊ะ โอเคครับเราเอาตรงนี้ดีกว่า เรื่องของ delete เอาอันนี้ delete ออกไป โอเคครับแล้วก็วางในส่วนของตัว R ตรงนี้ R หนึ่งตัวโอเค R โอเค วางตรงกลาง โอเคผมต้องไปซื้อพรมเพิ่มนี่ทำไมผมไม่รอบคอบเลยวะเนี่ยโอ้โห อันนี้ปะนี่หรือเปล่าเอ้ยที่ไหนอะโอเคซื้อมาละ โอเคครับวางลงไป วางตรงกลางด้วย ไว้ตรงขอบนี่ครับในหนึ่งโต๊ะอ่าในหนึ่งในหนึ่งชุดก็จะได้นั่งชุดก็น่าจะได้น่าน่าประมาณสี่คนก็ถือว่าเยอะขึ้นมากๆเลยแล้วกันนะ ถือว่าดีนะทุกคนถือว่าดี โอเคครับก็ ธุรกิจก็เป็นเท่านี้ฮะธุรกิจเอ่อไงดีธุรกิจการทำร้านอาหารของผม ซึ่งเป็น map เนี่ยอ่าซึ่งเป็น map แนวใหม่ซึ่งอ่าได้เปิดตัวเมื่อไม่นานมานี้ก็ประมาณวันที่ยี่สิบสอง อัปเดตวันที่ยี่สิบสองและสร้างวันที่สิบ สิบหกเดือนห้าก็รอเปิดตัวมาตั้งแต่วันนั้นผมก็รอมาตลอด โอเคครับก็สำหรับแบบนี้แบบที่ดี ไว้เล่นเพลินๆได้ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายลาก่อนทุกคน